ต้มจืดสับปะรด ใส่หมู ที่แน่ๆสับปะรดใครก็ไม่รู้เอามาให้ <laughs> นี่พี่ติ๊กยังไม่รู้เลยนะเนี่ยมาแฝนไว้หน้าบ้าน แต่มันเปรี้ยว ใส่น้ำมันนิดนึงพี่ติ๊กตำกุ้งแห้งหอมแดงพริกไทย ตำให้ละเอียดแล้วก็ใส่กะปินิดนึง เดี๋ยวเรามาผัดให้หอมก่อน ใส่น้ำ ต้องใส่น้ำล้างครกเสียดาย อร่อยตรงนี้แล้วนะ หมู หมูหั่น ที่จริงมันต้องใส่หมูสามชั้น ไม่มี มีอะไรก็ใส่ไอ้นั่นเนาะ รอน้ำเดือดกัน เสือก เรื่องของคน หมาไม่เกี่ยว ดื้อ โอเคนะ ชิมก่อนตอนพี่ติ๊กตำพี่ติ๊กใส่เกลือไปหน่อย ใส่เกลือหน่อย ใส่น้ำตาลหน่อยนึง แล้วก็ใส่สับปะรด เดี๋ยวมันจะล้น แง้มแง้มไว้หน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันจะข้น